อ่ะโอเคครับคู่ที่สิบสองคู่สุดท้าย ห้องของมายาลาบเพิ่งจบเมื่อกี้นะครับ ก็กะว่าอัดคู่นี้เสร็จจะเข้าไปอัดห้องมายาลาบต่อนะครับไม่ทันแล้วมายาลาบจบไปเมื่อกี้แล้วนะครับ
ให้กูเปิดอีกครึ่งเซตหรือหนึ่งเซตปะล่ะ
ไม่ไม่เพราะว่าคือ ยังไงอะ เดี๋ยวไปต่อพรุ่งนี้ดีกว่าไปต่อพรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้เป็นรอบค่ำเออเป็นรอบค่ำ แต่ใครที่มา test แล้วก็หมดสิทธิ์แล้วนะครับผม เป็นรอบเก็บตกสำหรับคนที่มาไม่ทันนะอ่า
กูเห็นนะมุมเมื่อกี้
แงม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 
ต่างคนต่างเฝ้าเลย
แงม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 แปะ
เอ้า
แตก ไวมากครับ
เฮ้ยไบค์กูว่า ไบค์กูว่าคราวหน้าเธอ test ครั้งแรกอะ พวกเราอยู่ทีมน้ำเงินเนี่ย
ใช่ไหม
เพราะว่าถ้าทีมบุกอะทางมันหลากหลายกว่า
เออก็ได้นั่นก็เป็นเรื่องเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับ
ทีมบุกขึ้นได้ทั้งกลางขึ้นได้ทั้ง L ขึ้นได้ทั้งยาว
เอ้าทีมน้ำเงินมันก็ดูสไตล์การเล่นได้ว่าคุณตัดเกมหรือเปล่าคุณบุกยาวหรือเปล่าไม่ใช่ว่าอยู่แต่จุดวางอย่างเดียวมันสามารถบุกไปจุด B ยาวหรือจุด B สั้นอย่างเงี้ย L มันมันก็บุกบุกได้คือไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้บุก มันดูสไตล์การเล่นได้ทั้งสองฝั่งนั่นแหละ ดูมุมดูอะไรด้วย
แต่คนนี้การยิง
ถ้าปิด
แต่คนนี้การยิงไม่ไม่รู้เรื่อง
ใช่ไหมมันมัน ยังไงอะ
ดอยๆไม่รู้
ลางลาง ลางลางเบอร์เบอร์มัวมัวไงไม่รู้
เดี๋ยวกูลองวิ่งโง่ๆ
เอ้ยเล่นเล่นโง่จริงว่ะ โอ้ยอัตโตคังเออโง่โง่ไม่ได้
อืมโง่จริง เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่วะ
แล้วหกสิบเก้า
ดูให้หน่อย
หกเก้า
เหลือเท่าไหร่เอาไว้
กูก็บอกอยู่เมื่อกี้ว่าหกเก้าไอ้ลุดหือไอ้
อ้าวรู้ ถ้าเอ้ยไบค์ท่าประจำมึงเลยนี่หว่า
ไอ้ลุด
เมื่อกี้น่ามันน่าจะยิงหัวนะเฮ้ย ตายตายเลย
อย่าไปหวังอะไรกับแดนนี่แดนนี่มันกาก
ก็รู้อยู่ไม่ได้จริงจัง
รุดกูขอสั่งตัวนี้มันต้องจริงจังให้ยิงแค่สิบนัดเท่านั้น
โอเค
เรียบร้อยหมด
ไม่ได้ละ
หมด <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหน้ากากเด้งไปแล้วนะฮะ
โอ้ยหน้าหลุดแล้ว
ครีมหน้าเด้งเรียบร้อย
โผ
รุด
หนึ่ง
เมาเปีย ถ้ารุดจบที่สกอร์ห้าหนึ่งนะครับก็สามารถใช้สิทธิ์ สิ้นสุดการ test ได้นะครับผม แต่ถ้าจบที่ห้าสองต้อง test ต่อนะครับเพราะยังถือว่าทางฝั่งนู้นยังมีลุ้นอยู่นะ
ผมขอ ผมขอคัดค้านครับท่านประธานสภา
ผมไม่ค้านครับ เราลงมติกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับปิดไมค์ผม ดันไปเอาอีกแล้วชัวร์ แล้วทำไมกูโดดไม่ขึ้นเนี่ยติดพุงหรือ
อ่าถูก
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
ไง
อ่าดูมุมนี้กันนะครับรุดเล่นมุมนี้กับแอลดิอยากเห็น เออเอ้าโดดออกมาทำแมวอะไรเนี่ยเฮ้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 ยเยือบเยือบนะจังหวะนี้โดนไปแล้วเก้าสิบหกนะฮะ
เอ้ยลาโล
หน้ากากเหี้ยอะไรเนี่ยแข็งยิบหาย
ครีม หน้าเด้ง เด้งได้เด้งดี ยังไงครับจังหวะนี้แดนนี่แดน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 นี่จะเป็นฮีโร่หรือไอ้โง่
เอ้ยหัวหัว
และแล้วแดนนี่ก็เป็นไอ้โง่นะเขาได้ไปสองแล้วนะครับผมซึ่งคุณไม่มีสิทธิ์ในการสิ้นสุดการ
ขอเป็นไอ้โง่ก่อน
test แล้วนะครับคุณต้อง test จนกว่าเขาจะจบนะหรือมึงปิดสกอร์ที่สิบเกมนะครับ
ไม่เป็นไร ก็ให้คลิปมันยาวหน่อยเดี๋ยวเขาบอกสั้นไป
ก็ได้
เหมือนกระจูไว้อย่างเงี้ย
ครับ อ่า คำพูดเยอะสัตว์ ขอกูตีหัวมึงแตกไอ้รุด ควักออกมาเนี่ยตีหัวมึงแตกเลยรุดนอนน่ะนอนจมเลือดเลย
เฮ้ยมึงติดเลทอะไรเหี้ย
ไม่หมายถึงอย่างอื่นหมายถึงที่ควักออกมาเป็นไม้หมายถึงเป็นไม้
กูบอก กูบอก กูบอกว่านิ้ว เออเหี้ย
มึงพูดอะไรมึงคิดอะไรรุด
เด็กใจแตกหมดเลย
คือที่มึงคิดขึ้นมานี่แบบอกุศลทั้งนั้นน่ะ
กูบอกว่านิ้วก็นิ้วดิ
กูพูดถึงไม้
แต่กูพูดถึงนิ้ว
ก็กูพูดถึงไม้เฮี้ยมึงนี่มันลามกจกกระเปด
ก็กูพูดถึงนิ้วมึงอย่าเถียงกูดิ เอ้านิ้วลามกเหี้ย
จบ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  จบนิ้วก็ทำเรื่องลามกได้เหมือนกันแหละสัตว์
เอ้าไม้ก็ทำได้
โอ้ยเหี้ย
พลาสติกยังทำได้
มาพอ
ไรมาก
พอ โอ้ยแตกหน้าชิมเลยทีเดียวแต่แต่จบสองนะจบสองต้อง
มะเขือม่วง มะเขือม่วงยังทำได้เลย
ต้องมีการสลับฝั่งนะครับ
มะเขือม่วงยังทำได้เลยเพื่อน
อ่ะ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 เอาเถอะอ่ะ โอ้ย
พุซี่
พุซี่ พุซี่
พุซี่
ลุด
อ๋อปวดฉี่ก็ไปฉี่ดิ
พุซี่ โอเคครับคุณดันนี่ต้องได้สกอร์ห้า win เพื่อสิ้นสุดการ test นะครับ ส่วนทางทีม แดงนะครับ ต้องการเท่าไหร่วะสี่ win ในการผ่านเข้า clan นะเขาต้องได้สี่ในห้านะครับ ซึ่งความเป็นไปได้ก็อู้ ต้องรอว่าอู้เลยทีเดียวนะครับ แต่เขาก็มีสิทธิ์เล่นจนจบห้า win นะครับ game นี้ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะแน่นอน
เมื่อกี้แดนนี่อ่อนให้อ่ะ
เดนนี่มันกาบ ก็ดูกันนะว่าจะยังไง ไอ้ยะ มุมนี้ดีนะครับถือว่าค่อนข้างใช้ได้คือเป็นการปิดมุมยาวแล้วก็เห็นมุมสั้นนะครับแล้วก็ยังสามารถใช้ฟังเสียงทางยาวได้ด้วยนะครับ
นี่แม่ ดูดูดูตรงนี้เห็นกลางเห็น L ได้ยินเสียงยาว คุมได้ทุกมุม
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยระเบิดโอ้ยโอ้
เอาเอาเอา
ยการตัดสินใจยังไม่ผ่านนะครับคือถ้าเขาตัดสินใจอยู่ตรงตำแหน่งเดิมเขาจะเหลือเลือดประมาณหกสิบ ไม่ต้องไปโดนกระสุนคิสวีของมึงด้วยนะเขาตัดสินใจก้มตัวแล้ววิ่งหนีนะครับทำให้รับ damage จากคิสวีไปเต็มๆแล้วก็เตะระเบิดอีกนิดนึงนะครับทำให้เลือดหายไปหมด
คิดเหี้ยอะไรกูเล่นอาร์ค
เออรับ damage จากอาร์คไปเต็มๆนะครับ ฟูดผิดปืน
แต่เมื่อกี้ให้หนีระเบิดยากมากเลย
ต้องตัดสินใจไงคือถ้าหนีถ้าหนีเราไม่โดนถ้าหนีแล้วไม่โดนยิงก็รอดแต่มันโดนยิงด้วยไงแล้วโดนสะเก็ดระเบิดก็ตาย
เพทีเซวิพ่อ
อ่า
แต่ถ้าเลือกโดนระเบิดอย่างเดียวอะ ยังมีลุ้นมากกว่า
ดูดิรุดเล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เล่นฮอนจะวินวอล์กแล้วเนี่ย
นะ อ๋อนะ
เป็นไงละมึงสุ่มอวตารใหม่กี่พันละมึงเอ้ย กูสุ่มสองกล่องได้
อ๋อ เออพูดรุด ท้าทายอำนาจมืดเดี๋ยวมึงเจออำนาจมืดอย่าอย่าอย่า อย่า อย่ามาพูดเรื่องปิงโกะกับกู อย่ามาเล่นลิ้นปิงโกะกับกูสัตว์
เฮ้อ เฮ้อ
อะไร
เฮ้อ
ยายเหยอะ
ยายเหยอ
ยิ้มจ๋าจบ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 
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
มึงไปชุมไปพอดรักกันที่อื่นได้ไหมไอ้เหี้ย
จบ จบจบจบยิ้มจ๋าจบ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 
กูจะเทส
จบจบ รุดมึงตั้งใจเล่นดิดิมจ๋าจบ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  ไอ้ลูกตายอ่ะ
คือถ้ามึงไม่มีเสียงมึงกูจะได้ยินเสียงมันเดินมาไง ตกใจกูเลย
แบบนี้มันบันเทิงบันเทิงดีๆเลย ดิมจ๋าจบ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 
จุ๊บจุ๊บ
เออไปพอดรักที่อื่นกูไม่สนใจ
จบจ บ
จุ๊บ
ดิมจ๋าจบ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 
อะไรนะ
รุดมึงยิงให้โดนดิดิมจ๋าจบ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 
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
โอ้เฮียจุ๊บตีมึงไม่สัตว์พวกมึงอ่ะ กูให้แดกทั้งคู่เลยเฮียสองตีนคนละข้าง
พูดจาหยาบคายไอ้สัตว์พูดให้เพราะหน่อยดิ
ฝ่าพระบาทกูไหม
คนดูเยอะแยะ
เอาฝ่าพระบาทข้าพเจ้าเลยไหม
ทำอะไรไม่สร้างสรรค์เลยมึงอ่ะพูดจาให้มันเพราะหน่อยสัตว์
แต่กูเห็นคำติ่งมึงนี่เฮียกว่ากูอีกนะ
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจดีดูตั้งใจดี ตั้งใจดีเข้าใจไหมเนี่ย
ไอ้นี่ แม่แต่กูไม่เข้าใจคนเนี้ยมันเล่นคลิปแต่มันดันมายาวเนี่ยนะ
เออนั่นดิมุมมุมก็เสียเปรียบ
แทนที่มันจะ แทนที่มันจะเข้า แทนที่มันจะเข้าแอลมาปาระเบิดดีดตูด
เข้าเอลเข้าห้องไม้ดีกว่าเออ มันไปเล่นมุมที่มันเสียเปรียบมุมที่แบบเอาปืนไปวัดกับเขาไม่ได้อะเออไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ้าวงั้นก็มีดวัดกับกูดิปามีดมาเลย
ก็ดู แหม
มาถึงยืนนิ่งๆกด จี
รู้มึงตั้งใจเล่นดีโอ้ยสะบัดมาพอดีเลย
ไอ้นั่นไอ้
เฮ้ยเขาถามว่าการเมื่อกี้นะครับคุณตั้งใจหรือเปล่าผมเห็นมันสะบัดมาพอดีเลยแบบเหมือนอารมณ์แบบตกใจแล้วกูคลิกเมาส์แล้วมันโดนอะ
ตั้งใจนะ ตั้งใจ
ฟ้าพวกเราบอกตั้งใจอันนี้เขารักษามากรักษามากเก๊กเก๊กฟอร์มฟอร์มเยอะฟอร์มเยอะฟุกแล้วรักษามาก
ไม่ใช่ ที่กูได้ยินเสียงตรงแล้ว
โอ้ขนาดนั้นเลยพี่ เออเปลี่ยนอัพมาแล้วเปลี่ยนอัพมาแล้วเออ ยังไงครับยังไงมุมนี้ยังไงครับแดนนี่จะปิดที่สกอร์ห้าหรือเปล่านะครับถ้าแดนนี่ปิดสกอร์ห้าจะสิ้นสุดการ test ในทันที คนสวย บี เอช ที แซด ได้ไปสกอร์รวมสามเท่านั้นเองนะครับเหลืออีกสาม win เขาต้องจบที่สกอร์ห้าสี่นะครับเขาถึงจะผ่านยังครับหูหน้ากากนะครับหน้าเด้งครับนวดหน้ากันไปเล็กน้อย
โอ้ย
มีการสครับหน้าเกิดขึ้นนะแดนนี่เหลือเลือดร้อยหนึ่งเหลือสามสิบสามเลยนวดหน้านะครับหน้าเด้งเรียบร้อยแตก สิ้นสุดการ test
นี่ศึกเมืองทองขนองเด ช
นะครับผม
อ๋อ
ก็สำหรับ
นี่ศึกขุดทองขนอง
ไม่ได้เห็นคนได้เข้า
คู่
เดช
แคนเลย
แดนนี่เออคู่แดนนี่ไม่มีใครผ่านเลย
เอ้ยงั้นคราวหน้ากูเล่นสัก
ไม่เห็นใครได้เข้าเลย
สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอเคป่ะ
คู่แดนนี่ไม่มีใครผ่านเลยนะโอเคครับสำหรับ คลิปการ test ในวันนี้นะครับสิบเอ็ดคู่นะครับผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะใครที่จะดูคู่อื่นๆก็ ไปหาดูเอานะครับจะอัพไว้ใน จะอัพไว้ใน YouTube ทุกคู่นะครับ
อ้าวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงปิกาจูปิดท้ายคลิปปิกาจูปิดท้ายคลิป
อ่ะอ่ะอ่ะ พิกาจูปิดท้ายคลิป
คิวปิดไปแล้ว
พิกาจู
ปิกาจูดิทุบแม่ง
ปีกาจู
วู้
นั่นแหละปินเซอร์
<laughs> บ๊ายบาย